อยู่ปลายน้ำนี่เลยนะครับผม นู่นเลยครับ ใหญ่มากนะครับปลาช่อน เป็นปลาช่อน อ่างเก็บน้ำนะครับผม นี่ครับสภาพหมายน้ำท่วมหญ้านะครับผม อยู่ปลายสุดของน้ำเลยนะครับผมน้ำลงตรงนี้ ปลาช่อนมันอยู่นะครับผมนี่ครับ กัดนี่ครับยักษ์ยางแก้คันจิ๋วนะครับผมตัวนี้สีทองนะครับ โอเคครับฝากผลงานด้วยครับตอนนี้น้ำท่วมแล้วนะครับผม นี่ครับปลาช่อนก็ขึ้นมานะครับผม ตีชายหญ้านะครับ ยักษ์ยางแก้คันจิ๋วครับผมสุดยอดมากๆครับ